Unbox แกะกล่องสินค้านะครับ เครื่องสแกนบาร์โค้ดจากแบรนด์ Zebra รุ่น ดี เอส สองสองศูนย์แปด วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเครื่องสแกนบาร์โค้ดนะครับจากแบรนด์ Zebra นะครับรุ่น ดี เอส สองสองศูนย์แปด เดี๋ยวจะมาแกะกล่อง Unbox ให้ดูนะครับว่าภายในกล่อง เขาให้อะไรมาบ้างนะครับผมมา เริ่มกันเลยนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอนะครับเป็นแบบนี้นะครับภายในกล่อง อันนี้ก็จะเป็น ฐานแล้วก็ขาตั้งนะครับ สาย ยู เอส บี นะครับตัวเครื่อง แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับนี่ Quick Start Guide หมดแล้วนะครับในกล่อง อ่ะมาดูอีกรอบนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับ มี ตัวขาตั้งนะครับ ตัวฐาน ยู เอส บี นะครับ ตัวเครื่องคู่มือการใช้งานนะครับ นี่คือทั้งหมดที่อยู่ในกล่อง ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้านะครับ ได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นทางด้านนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ